สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับมิสเตอร์จานะครับ ขายเครื่องเสียงมือสอง อี พี ที่ห้าสิบสองแล้วนะครับผม เดี๋ยววันนี้ไปติดตามรับชมสินค้าที่เข้ามาใหม่กันนะครับ ว่ามีตัวไหนเข้ามาบ้างนะครับ เดี๋ยวไปชมสายกันก่อนนะครับ มาเริ่มจากสาย อาร์ ซี เอ นะครับ ตัวนี้ก็เป็น สาย อาร์ ซี เอ นะครับ ความยาว หนึ่งเมตรนะครับ หัวคาร์บอนนะครับ สภาพสวยนะครับ นี่นะครับ ความยาวหนึ่งเมตรนะครับ หนึ่งพัน รวมส่งนะครับชุดนี้นะครับ ต่อมาก็เป็น แบรนด์จากเยอรมนีนะครับ นี่นะครับ ความยาวหนึ่งเมตรนะครับ หัวล็อกอย่างดีนะครับ แปดร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรุ่น Standard นะครับ Monster Standard นะครับ ยาวหนึ่งเมตรนะครับ หกร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับ มาชมสายลำโพงกันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็เป็น สาย ทองแดงแกนแข็งนะครับ ชุบดีบุก ความยาวสองเมตรนะครับ พร้อมหัว พร้อมใช้งานนะครับ ทองแดงแข็งชุบดีบุกนะครับ ตัวนี้ พันสี่รวมส่งนะครับ ความยาวสองเมตรนะครับ อีกหนึ่งรุ่นก็เป็น ของ Audio Quest นะครับ ตัวนี้สองเมตรครึ่งนะครับ ต่อข้าง พร้อมหัว พร้อมใช้งานนะครับ พันสี่รวมส่งนะครับ มาชมอีกตัวนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ไอซอสนะครับ หกศูนย์สาม ความยาวนะครับ สองเมตรครึ่งต่อข้างนะครับ ตัวนี้ก็ สองพันห้าร้อย นะครับ รวมส่งนะครับ พร้อมหัว ใช้งานได้เลยนะครับ มาดูอีกหนึ่งแบรนด์นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Van den Hul นะครับ นี่นะครับ เป็นรุ่นยอดนิยมนะครับ O Water นะครับ สภาพสวยๆนะครับ มีสองขนาดนะครับ มีสองเมตรนะครับ สองเมตร สองพันห้าร้อย นะครับ รวมส่งนะครับ ส่วนตัวนี้สองเมตรครึ่งนะครับ สามพัน นะครับ รวมส่งนะครับ สภาพสวยพร้อมใช้ใช้งานนะครับ ของ Van den Hul นะครับ มาดูสาย เอ ซี กันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็ Helu Cable นะครับ ความยาว หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย รวมส่งนะครับ เป็นสายถักนะครับ สวยนะครับ พันเจ็ดร้อย รวมส่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นท้าย แปดนะครับ หัว เอ ซี ท้ายเลขแปดนะครับ หนึ่งพัน รวมส่งนะครับ ความยาว หนึ่งจุดแปด เมตรนะครับ ตัวนี้นะครับ หนึ่งตัวก็ ฟูรุกาวะนะครับ สาย เอ ซี ฟูรุกาวะนะครับ สภาพสวยนะครับ ตัวนี้ความยาว หนึ่งจุดแปด นะครับ พันสี่ รวมส่งนะครับ เส้นนี้นะครับ ส่วนนี้เส้นเล็กลงมานะครับ เบอร์เล็กนะครับ ความยาว หนึ่งจุดแปด นะครับ ของ Hello Cable นะครับ จากแบรนด์เยอรมันนะครับ ก็ แปดร้อยห้าสิบ รวมส่งนะครับ สายซับวูฟเฟอร์ ตัวยอดนิยมก็ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รวมส่งนะครับ ความยาว สาม เมตรนะครับ หนึ่งออกสอง ของแคนาดานะครับ อีกหนึ่งตัว เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ ตัวนี้ก็ใช้หัวของ Monster นะครับ ความยาว สาม เมตรนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ รวมส่งนะครับ หนึ่งออกสอง สนใจรายละเอียด สายต่างๆก็ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ที่แอดไลน์นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ แปด ห้า สอง หก ศูนย์ สอง หรือโทรมาสอบถามได้นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ แปด ห้า สอง หก ศูนย์ สอง นะครับผม เดี๋ยวมาดูแอมที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็มีของ Yamaha นะครับ ตัวนี้ก็สภาพสวยเลยนะครับ เป็น Yamaha เอ เอส สามศูนย์หนึ่ง นะครับ ตัวนี้ก็กำลังขับ หกสิบ วัตต์ต่อข้างนะครับ เจ้าของเดิมซื้อเมื่อเดือนห้าที่ผ่านมานี้นะครับ ก็ประกันยังเหลืออยู่นะครับ สภาพสวยมากนะครับ อุปกรณ์ครบยกกล่องนะครับผม นี่นะครับ เอ เอส สามศูนย์หนึ่ง คู่มือพร้อมรีโมทนะครับ กล่องครบนะครับ สภาพสวย ตัวนี้ก็ต่อซับวูเฟอร์ได้เลยนะครับ มีช่อง sub out ให้นะครับ แล้วก็มี optic coax นะครับ สัญญาณต่างๆ ครบถ้วนนะครับ ครับ ลำโพงได้สองคู่นะครับ เอ บี นี่นะครับ สภาพสวยใช้งานสมบูรณ์นะครับ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็มี Oppo นะครับ บูเลเข้ามาอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้สภาพสวยนะครับ เป็น บี ดี พี นะครับ หนึ่งศูนย์สาม ดี นะครับ เล่นไฟล์ ยี่สิบสี่ บิตได้นะครับ Super Audio ซี ดี นะครับ เอาฟังเพลงก็เสียงดีนะครับ ดูหนังภาพก็สวยนะครับ Oppo มาพร้อมกับกล่องนะครับ นี่นะครับ มีกล่องให้นะครับ บี ดี พี หนึ่งศูนย์สาม ดี นะครับ มีรีโมท มีคู่มือ ตัวนี้สภาพสวยตำหนิที่รีโมทนะครับ ก็มีอยู่ หนึ่งจุดนะครับ ที่กดไม่ได้นะครับ นี่นะครับ ตัว stop นะครับ กับตัวหยุดนะครับ กดไม่ได้นะครับ นอกนั้นใช้งานปกตินะครับผม กดที่รีโมทไม่ได้แต่มากดหน้าเครื่องได้ครบทุกอย่างนะครับนี่นะครับ ตัวนี้ แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ Oppo หนึ่งศูนย์สาม ดี นะครับ ลำโพงมีเข้ามาก็เป็น Bose นะครับ ตัวนี้ Bose หกจุดสอง สภาพสวยดอกเดิมๆนะครับ นี่นะครับด้านข้างก็เป็นไม้ลายไม้สวยนะครับ เป็น Bose หกจุดสอง นะครับผม ตัวนี้ก็ได้งานเก่านะครับ Made in ยู เอส เอ นะครับ สภาพดอกเดิมๆนะครับ ขายอยู่ แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ Bose หกจุดสอง นะครับ แล้วก็มี ถ้า เพื่อนๆสนใจรุ่นตัวใหม่นะครับ สามศูนย์หนึ่ง วี นะครับ ก็ยังมีอยู่นะครับ สภาพสวยนะครับ มีกล่องให้ครบนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทรวมส่งให้ทั่วไทยนะครับผม ส่วน Bose หนึ่งศูนย์หนึ่ง ก็ สี่พันห้าร้อย นะครับ สภาพสวยนะครับ หรือเป็น เจ บี แอล นะครับ ตัวนี้ก็ เป็น อี สามสิบ นะครับ ดอกหกนิ้ว สภาพสวย มีหน้ากากให้ครบนะครับ สำหรับ เจ บี แอล ตัวนี้ก็เป็น อี สามสิบ นะครับ เป็นงาน เก่านะครับ Made in Mexico อยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ Made in Mexico นะครับ ด้านหลังเป็น วาย วาย ขายอยู่ หกพันห้าร้อย นะครับ Power Amp Cloud นะครับ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็มีมาล้านนะครับ เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ มีรีโมทแท้ให้นะครับ Pioneer ใช้งานไฟบ้านเรานะครับ ตัวนี้ก็เป็น เอส เอ นะครับ เจ็ด หนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับ เอส เอ เจ็ดหนึ่งศูนย์ศูนย์ ใช้งานไฟบ้านเรานะครับ ตัวนี้ หกพันห้าร้อย นะครับ Pioneer ขาตั้งลำโพงก็มีนะครับ สี่พันห้าร้อย นะครับของ บี แอนด์ ดับเบิลยู นะครับ ตัวนี้ก็เป็น B Master นะครับ นี่ก็ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ คู่นี้นะครับ มาชมซับวูเฟอร์ตัวใหญ่ยักษ์กันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็เป็น เอส วี เอส นะครับ สิบสอง นิ้ว dynamic สูงถึง แปดร้อย วัตต์นะครับสำหรับซับวูเฟอร์ ท่อลมขนาดใหญ่นะครับ ยิงด้านหน้าเลยครับ dynamic แปดร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้ สิบสอง นิ้วตู้ใหญ่มากนะครับ มีหน้ากากให้ครบนะครับนี่นะครับเป็นหน้ากากของเขานะครับ ตะแกรงเหล็กขนาดใหญ่นะครับ เหล็กม้วนหนานะครับ เอส วี เอส นะครับ สภาพตู้โดยรวมสวยนะครับ ไม่มีบวมนะครับ นี่นะครับเป็น ที บี หนึ่งสอง เอ็น เอส ดี นะครับ สิบสอง นิ้วนะครับ จากแบรนด์ เอส วี เอส หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะครับ ตัวนี้ลองมาฟังเสียงได้นะครับ อีกหนึ่งรุ่นก็เป็น สิบสอง นิ้วของ นี่ครับ Cerwin Vega นะครับ ตัวขอบแดง สิบสอง นิ้วสภาพสวยนะครับ เป็น ซี แอล เอส ซี หนึ่งสอง เอส นะครับ ดอกขนาด สิบสอง นิ้วยิงท่อออกจากด้านหลังนะครับ ขาย เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ของ Cerwin Vega นะครับ สภาพสวย ยามาฮ่า สามหนึ่งห้า นะครับ ตัวนี้ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ครับถ้าเพื่อนๆสนใจสินค้าก็โทรติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า นะครับ สี่ แปด ห้า สอง หก ศูนย์ สอง นะครับ หรือ add ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ แปด ห้า สอง หก ศูนย์ สอง นะครับผม เข้ามาชมมาลองเสียงได้นะครับที่ตลาดนะครับ เปิดเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึงบ่ายสามโดยประมาณนะครับ ที่ตลาดสนามหลวงสอง ถนนเลียบคลองทวีวัฒนาซอยเก้านะครับผม คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับมิสเตอร์จาด้วยนะครับ